ว่าที่สะใภ้ปรียานุชนพพลหวานใจลูกชายบุญธรรมพระเอกดังช่อง3น้อยคนนักจะรู้ว่าคุณนพพลและคุณปรียานุชปานประดับเคยรับอุปการะพระเอกดังช่อง3คนหนึ่งเป็นลูกบุญธรรมโดยไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่มคนนี้ก็คือเจสันยังนั่นเอง หลังจากที่เจ้าตัวไปศึกษาธรรมะและบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดารอบที่3นานกว่า7เดือน และเพิ่งสึกออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาปัจจุบันก็ได้กลับมาใช้ชีวิตทางโลกอีกครั้ง จากเดิมที่ตั้งใจเอาไว้แค่2เดือนพร้อมเผยเรื่องราวดีๆว่า ได้พบกับญาติฝั่งคุณพ่อที่ตามหามามากกว่า30ปี แสงอรุณแรกของชีวิตใหม่จากตอนแรกที่ตั้งใจไว้เพียงแค่2เดือนตอนนี้ครบ7เดือนแล้วในการบวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาเพื่อฝึกฝนขัดเกลาจิตใจเพื่อสะสมบุญวาสนาและบารมีและเพื่อลดกิเลส ซึ่งในระหว่างนี้จากประเทศออสเตรเลียมาถึงประเทศไทยผมได้เรียนรู้ชีวิตและประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากมายได้เจอผู้คนหลากหลายได้พบคนดีๆมากมาย และที่สำคัญตอนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทยผมได้พบเจอกับญาติฝั่งคุณพ่อที่ได้พยายามตามหากันมานานกว่า30ปีสำเร็จและล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวหวานใจทำเอาฮือฮากันทั้งโลกโซเชียล ลงรูปเปิดตัวหวานใจสุดหวาน ทำเอาน้ำทะเลจืดไปเลยพร้อมแคปชั่นว่า Every smile make you a day younger และอีกโพสต์หนุ่มเจสันยังก็ได้ลงภาพจับมือกับสาวสวยพร้อมแคปชั่นว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่หนุ่มเจสันยังโพสต์ออกไปก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแซวกันรัวๆเอาเป็นว่ายินดีกับรักครั้งใหม่ของเจ้าตัวด้วยนะคะ